เฮ้ยแค่นี้ครับไปนอนครับ
Start Record คราวนี้มาต่อเนื่องนะคะ ขออภัยในส่วนที่ นักเรียนที่ทางบ้านนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า มันหลุดไปเมื่อกี้ ไม่ใช่หลุดหรอกแบตคอมเหรอซื้อโน้ตบุ๊กเหรอซื้อมันหมด <laughs> ไม่ได้เอาสายมามันกินแบตนิดนึง ทางบ้านเห็นที่แชร์หรือยังคะ คนที่ทางบ้านเห็นที่เราซื้อแชร์ยัง
ของผมไม่เห็น
สักครู่นะคะ แป๊บนึงนะ อ๋อ เมื่อกี้เราซื้อยังไม่แชร์นี่นะ Your screen เดี๋ยวนะ ช้า ทำไมไม่ขึ้นให้เราออกขึ้นแหละ PowerPoint ขึ้นยังเอ่ย
ขึ้นแล้ว
ทางบ้านโอเค ขอบคุณครับซิเซีย ทางบ้านให้ความร่วมมือดีมาก มาต่อเนื่องค่ะ เมื่อกี้นี้ เราอยู่ตรงประโยคนี้你的生日是几月几号เมื่อกี้ใครช่วยเราซื้อแปลว่าอะไรนะ
ผม วันเกิดของคุณ
ว่า วันเกิดของคุณคือ
คือ
วันที่เท่าไหร่เดือนอะ
เท่าไหร่ ใช่
ไร อันนี้คือเต็มยศ แต่ความเป็นจริงเราถามเราแต่ถามเต็มยศขนาดนั้นไหม เข้าใจคำว่าเต็มยศไหมคะ ความเป็นจริงเราถามแค่ว่าวันเกิดของเธอ สมมติเป็นเพื่อนเรา วันเกิดของเธอคือวันที่เท่าไหร่ แค่นี้เอง เราไม่จำเป็นจะต้อง วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร เวลาพูดเดี๋ยวเพื่อนจะบอกเอง จริงๆเราแปลอย่างนี้ก็ได้ เวลาแปลภาษา มันอาจจะไม่ต้องเต็มยศทุกอย่าง นักเรียนเข้าใจคำว่าเต็มยศไหม คือบางทีเราไม่มานั่งถามกันอะความเป็นจริงอะสมมติ ณัฐวรรณ วันเกิดของเธอเนี่ยวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ถามว่าเราพูดไหมเราก็มี แต่โดยทั่วไปแล้วเราก็พูดแค่ว่าเราถามแค่ว่าวันเกิดของเธอวันที่เท่าไหร่เราพูดแค่นี้ แต่ความหมายคือทั้งวันที่และ เดือน เพราะถ้าวันที่ถ้านักเรียนบอกแค่วันที่อย่างเดียว ก็ไม่รู้ดิว่าเดือนอะไร เพราะมันมีตั้ง 12 เดือนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อน เราซื้อขอพิมพ์เต็มยศไว้ก่อนแล้วกัน เราซื้อขอพิมพ์เต็มยศไว้ก่อนนะคะ วันเกิดของเธอวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร แต่ความเป็นจริงเวลาเราแปลแค่ว่าเธอวันเกิดของเธอคือวันอะไรแค่นั้นก็ได้นะคะคราวนี้มาดู B-boy ตอนท้ายอาจจะเร่งนิดนึงเสียเวลาในการชาร์จแบตไป B-boy คล้ายๆกับ การเขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆกับ ประโยคข้างบนเลย เพียงแค่อันนี้เป็นคำถาม ถามหนี่ เวลาตอบตอบวอ ซ้ำกันเลย วอเตอร์ พร้อมกันนะคะ ในห้องส่ง วอเตอร์เชิงรื่อ ชื่อ ตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็นเดือน เป็นวันเกิดของเราแล้วนะคะ คราวนี้มาดู ข้างบนเปลี่ยนจากหนีเวลาตอบตอบเป็นวอ เพราะเขาถามวันที่เขาถามวันเกิดของตัวเรา แทนตัวเราว่าวอ วอเตอร์เชิงรื่อ ชื่อวันเกิดของฉันคือ วันเกิดของฉันคือ เดี๋ยวซื้อขอพิมพ์ก่อน คราวนี้ ในภาษาจีนเราเอาเดือนขึ้นก่อนใช่ไหมมาดูปาเย่ พร้อมกันดังๆค่ะปาเย่ ปาเย่ อาจจะงงๆแบบเสียงตลกตลกฉืออีห้าว ภาษาจีนเอาเดือนแล้วค่อยเป็นวันที่แต่เวลาแปลไทยเราต้องเอาอะไรขึ้นก่อน วันที่ขึ้นก่อนนะคะนักเรียนจะมาวันเกิดของฉันคือ สมมติเดือน8เดือน8เดือน8คือเดือนอะไรคะชื่อเดือน สิงหาถูกต้อง10ฉืออีคือ10อะไร ฉืออี10อะไร11นักเรียนจะแปลว่าวันเกิดของฉันคือเดือนสิงหาวันที่11ถามว่าได้ไหม มันก็พอเข้าใจได้แต่ถ้าจะให้ตามไล่ลำดับถูกต้องแบบภาษาไทยจริงๆเราจะเอาวันที่ขึ้นก่อนดังนั้นประโยคนี้เราจะแปลว่าวันเกิดของฉันคือพูดดังๆวันที่
วันที่ 11 เดือนสิงหา
ถูกต้อง อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะคะว่าเวลาเราแปลไทยกับในภาษาจีนมันจะสลับตำแหน่งกันแต่ถามว่าถ้าเราแบบ เดือนสิงหาวันที่17ถามว่ามันเข้าใจไหมมันก็เข้าใจแหละ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้แปลแบบนั้นนะคะโอเคไหมคะทางบ้านถ้านักเรียนงงอะไรไงก็ ย้อนกลับไปฟังคลิปได้นะคะต้องขออภัยใน ข้อผิดพลาดทางเทคนิคต่อไปจะเอาที่ชาร์จแบตมาชาร์จไว้ สงสัยเราไอเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ อัดแล้วมันใช้พลังแบตเยอะมันก็เลยหมดเร็ว ถัดมาคราวนี้ค่ะ ประโยคน่ารู้ต่อเนื่อง แน่นอนว่า มี2ประโยค มันเป็นประโยคที่เราจะใช้อวยพรบ่อยๆอยู่เสมอ มาดูประโยคแรก พร้อมกันดังๆ ทำไมเรามาอันนี้แล้วอ๋อโอเค จู้หนี่生日快乐ไม่ต้องถ่ายก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะ โทรศัพท์ปิดนะคะ ในชั่วโมงนี้เราซื้อไม่อนุญาตให้ใช้นะคะ เดี๋ยวจะอัพคลิปให้นะ นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ บางคนไม่ได้ว่าจะเอามาอะไรหรอก แต่ว่าเอามาเก็บภาพเวลานักเรียนทำงาน ใช่ไหม เข้าใจ แต่เดี๋ยวเราซื้ออัดคลิปให้ใจเย็นๆนะคะ จู้หนี่เชิงรื่อควายเลิก ประโยคนี้นะคะ จู้หนี่นักเรียนรู้อยู่แล้ว แปลว่า ขอให้ใช่ไหมเชิงรื่อวันเกิด ควายเลอควายเลอแปลว่า สนุกสนานมีความสุข ประโยคนี้แปลได้ว่าจู้หนี่เชิงรื่อควายเลอสุขสันต์วันเกิดมันจะแปลว่าสุขสันต์นักเรียนจะได้ยินคำว่าควายเลอบ่อยมาก อาจจะทุกเทศกาลชุนเจี๋ยควายเลอชุนเจี๋ยคือตรุษจีน ชุนเจี๋ยควายเลอจะแปลว่าสุขสันต์วันตรุษจีนเนี่ยควายเลอมันจะถ้าแปลเป็นไทยเวลาเราสุขสันต์อะไรมันจะสุขสันต์สุขสันต์สุขสันต์แบบนี้นะคะ อีกประโยคนึงที่เราซื้อนำมาฝากอันนี้แน่นอน สิ่งนี้เวลาวันเกิดคือสำคัญที่สุดเลย จู้หนี่พร้อมกัน พลวัตนั่งดีๆเชิญถี่เจี้ยนคาง ทั้งประโยคจู้หนี่เชิญถี่เจี้ยนคาง เชิญถี่ ใจเย็น ประโยคนี้มันจะหมายถึงสุขภาพ จู้หนี่เชิญถี่เจี้ยนคางหมายความว่าขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงหรือให้คุณแข็งแรงแค่นั้นแหละ จริงๆอยากให้ขอให้ร่ำรวยมันก็ได้แหละแต่เอาจริงมีเงินแต่ว่าสุขภาพแย่เงินก็ซื้อไม่ได้นะคะ เพราะโรคบางโรคเนี่ยมัน รักษาไม่ได้ด้วยเงินนะคะ เดี๋ยวขอพิมพ์แปลให้ทางบ้านก่อน ประโยคแรกแปลว่าอะไรนะ จู้หนี่เชิงรื่อควายเลอ สุขสันต์ อ้าว สุขสันต์วันเกิด ถัดมา จู้หนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง จู้หนี่เชิงรื่อควายเลอกับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคราวนี้ทิ้งท้ายก่อนที่ จะหมดเวลาลงไปนะคะ คราวนี้มาดู ประโยคนี้ประโยคเดียวเลยจู้หนี่เชิงรื่อควายเลอพร้อมกัน แค่นี้แหละเป็นเพลงได้แล้วรู้หรือไม่ จากที่เราHappy Birthday to you จริงๆเราจะไม่ได้ร้องนี้ร้องให้มันตลกเฉยนะจริงๆเราจะเป็นนักร้องเสียงเพราะฉันไม่ใช่นักร้องเสียงเพี้ยนจูดิเชอร์เอาภาษาอังกฤษก่อน Happy Birthday ใช่ไหมมีใครร้อง Happy Birthday ไม่ได้บ้างไหม ไม่มีใช่ไหมคะ ใครร้องไม่ได้โหเพลงยอดฮิตเหมือนช้างทั้งช้าง Sorry กำลังอินกับเพลง Happy Birthday อ่ะพร้อมกันไปพร้อมกัน 祝你生日快乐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 ได้ยัง มุกดายังไงก็ดังเพราะว่าตอนไอ้กอล์ฟสอนอะมันก็ดัง อ่ะพร้อมกัน 祝你生日快乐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 แค่นี้แหละไม่ใช่ Happy Birthday ใครนะเป็นการ เขาเรียกอะไรอะทั้งประโยคนะคะอันนี้ก็คือทั้งประโยคของเพลง Happy Birthday เวอร์ชันภาษา จีนอ่ะสำหรับทางบ้านนะคะเดี๋ยว ติดตาม คลิปเดี๋ยวจะโพสต์คลิปให้นะคะจะอัพเป็น2ลิงก์เพราะว่าเรามีการขาดช่วงกันเนื่องจากแบตคอมพิวเตอร์เราซื้อหมดนะ การบ้านอะไรเดี๋ยวไปติดตามในลิงก์นะคะว่าจะมีหรือไม่มีเดี๋ยวขอจัดการคลิปนะคะแล้วก็ พูดคุยปิดคลาสกับเพื่อนในห้องก่อนนะเดี๋ยวติดตามในคลิปนะคะจะพยายามเขาเรียกอัพให้ในวันนี้นะคะโอเคสำหรับทางบ้านยาวนานเหลือเกินนานอยู่พอสมควรนะคลิปไม่รู้จะอัพเสร็จหรือเปล่า เท่านี้นะใจเจี้ยนบ๊ายบายค่ะทางบ้าน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายกันเพื่อนได้ป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
บ๊ายบายค่ะ